ประมาณเนี้ยความหมายของของไอ้เทียนนะครับ
อ่าอ่า
อ่าก็ พี่เขยก็ อืมช่างมันเถอะถ้ามันไกลไม่อยากให้ไปก็ไม่ไป
อ๋อ
แกก็เลยบอกว่าถ้าพี่อยากไปเดี๋ยวผมก็จะพาไปดู
อืม
แล้วก็แต่ผมไม่ไปด้วยนะเพราะว่าผมมีธุระ ผมต้องไป เอาน้ำเข้านาไปนั่นช่วยพ่อว่าอย่างนี้
อ่าอ่า
แล้วทีเนี้ย เออ แล้ววันหลังพาพี่ไปดูนะ ก็คุยกันปีละก็โอเค แล้วมาวันหนึ่งครับป้า เป็นประมาณสัก สี่โมงเย็นฝนมันมันตกแรง
อ่า
มันก็หยุดตกสักประมาณหกโมงอันนี้เทียนบอกนะ ตกแรงมากวันเนี้ยพี่เขยสังเกตพี่เขยก็เตรียมข้องเตรียมมีดเตรียม เอาไว้เอาไว้หาปูหาปลาเขาเนาะ
อ่า
แต่ว่าไม่นึกว่า อ่า จะอยากจะไปที่โศกแดง
อืม
อ่าแล้วทีเนี้ย ก็ถามเย็นไปส่งที่โศกแดงหน่อยเดี๋ยวพี่กลับเอง
อืม
พี่ โศกแดงอ่ะมันไกลเป็นสิบกิโล
อืม
ถ้า ผมขับรถไปส่งพี่พี่ควรจะเดินกลับมาเช้าพอดีแต่ว่า
อ่า
อ่ะวันหลังเนี่ยค่อยไปได้ไหมแต่ว่า แกก็โอ้อยากไปวันนี้เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วฝนก็ตกอยากไปจับกบจับเขียด
อืม
เอ้า เทียนก็เห็นแกตั้งใจแล้วก็เลย เอามอไซค์ให้แก ให้ขับไปเองตรงไปทางเนี้ย อ่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเจริญแล้วไฟฟ้ามันมันไม่ได้เหมือนเดิมขี่ตรง